สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า มื้อนี้นางน้อยบ้านสวนตะลอนทัวร์สิพาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะจ๊ะอยู่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ สิพาไปเที่ยวชมเบิงหอนางอุสาเนาะจ้ะกับท้าวบารถเนาะจ้ะติดตามนางน้อยบ้านสวนไปชมกันเลยเนาะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็พาเพื่อนๆขี่รถชมป่าขึ้นภูเขาอยู่เนาะค่ะ นี่ก็คือพลขับเนาะค่ะ เลี้ยวขวาข้างหน้านี่ล่ะค่ะทุกคน เข้ามาแล้วนะจ๊ะ อีกสักพักก็สิฮอดแล้วล่ะจ้ะ ถึงแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นแผนที่ให้เดินนะจ๊ะ แต่คงสิเดินไปบ่ทั่วถึงหรอกค่ะ เพราะว่ามาถึงตอนเวลาบ่าย 3 โมงนะคะ อันนี้ก็เป็นถ้ำบัวถ้ำคนเนาะ เพิงหินนกกระทา ถ้ำฤาษี คอกม้าเท้าบารถ คอกม้าน้อย อ๋อ พระพุทธบาทบัวบก พระพุทธบาท ไหนดูหอนางอุสา นี่ลานจอดรถที่เรามาจอด นี่ไงหีบ อันนี้หีบศพนางอุสา อันนี้หอนางอุสา เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปติดต่อทางเข้าไปชมอุทยานกันนะจ๊ะ จะพาไปชมหอนางอุสานะคะ มื้อนี้ย่างบ่ทั่วถึงหรอกค่ะ มาฮอดบ่ายค่อยละ ตะวันก็เริ่มคล้อยแล้ว
ปิดกี่โมงคะ
ปิด4 โมงครึ่งครับ
ปิด4 โมงครึ่ง
ตอนนี้ไปยังทันไหมคะ
ทันครับ ทันครับ คนเดียววงเล็บ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ข้างในกัน
คน
คนนี้อายุเท่าไหร่นะคนนี้
คะ
คนนี้อายุเท่าไหร่
17 ครับ
อ๋อ 14
ย่างจ้าพ่อแม่พี่น้อง ปกติสิมีรถกอล์ฟพาไปท่องเที่ยวเนาะจ้า
จักกิโลเหรอฮะ
นี่เด้
ไปกลับนะ
บ่ไกลดอก ไปเบิ่งหอนางอุสาซื่อๆเพราะว่า ปกติสิมีรถกอล์ฟไปส่งเนาะจ้าบัดนี้เพิ่นว่ารถกอล์ฟห้างกะให้ย่างเอาเนาะจ้าย่างประมาณ400เมตรจ้าพอดีก็สิได้ชม สถานที่ด้านในนำเนาะค่ะ ปกติเฮาก็สิทุน การเดินของเฮาไป
มันมีป่าย
ได้400เมตรนะคะ ปกติมารอบพูนะคะ มีอันนี้ไหมจ้ารถกอล์ฟเนาะเพิ่นพังพอดี มีรถกอล์ฟขี่ไปส่งเฮาอันนี้เฮาก็ยังฟังเสียงจักจั่นไปก่อนเนาะจ้า
สมอง5 ขวบ
อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท
ลูก เอาประทานกับประทาน
ยากอะไรลูก
ไปยาวๆพ่อแม่พี่น้อง ย่างชมป่านำกัน ไปน้องเมียวพาพ่อแม่พี่น้องย่าง
นี่มันเป็นทางเป็นอย่างปะหน่อย
อันนี้ก็ทางนี่เด้เพิ่นสิบอกเด้ วังลูกเขยนี่เด้อีก500เมตร
นั่งอุตสา350 เมตรว่าง
ใช่นี่ไง นี่ไง วังลูกเขย ไปเลยไปเลยนำทางไปเลย มากับแก่งบังวิว ปิด4:30จ้ะ พอดีไปหาหลวงพ่อมาเนาะค่ะ วัดป่าเมืองพานเนาะค่ะอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี อันนี้ก็ อยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ อยู่อำเภอบ้านผือ อู้ต้นไม้ต้นนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นางหน่อยบ้านสวนผ้ามาชมเนาะค่ะ เป็นแบบเครือพันธุ์นะคะ เครือพันธุ์ เครือพันธุ์ต้นไม้ พามาเดินชมปวงชมปลาค่ะ เสียงจักจั่นเนาะ ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็ กำลังย่างนำก้น สมุนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เด็กน้อยก็สิย่างเร็วกว่านะคะ นางน้อยบ้านสวนก็จอด พาเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งต้นหมอกต้นไม้เป็นระยะระยะเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิมีต่ออีกคลิปนะคะ เพราะว่า นางน้อยบ้านสวนก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ชมหอนางอุสาเป็นจังใดแล้วก็ เป็นหินสมัยเก่าแก่โบราณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าเป็นจังใด จริงๆแล้วนะคะ มีหม่องเที่ยวหม่องเลาะหลายค่ะ แต่ว่า นางน้อยบ้านสวนก็สิพามาเบิ่งเฉพาะ หอนางอุสาเนาะค่ะ ย่างไปเรื่อยๆนำกันก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บักปิ้นพ่อแม่พี่น้อง แต่น้อยเคยเล่นบ่ค่ะ เอิ้นบักปิ้นเนาะจ้ะนางน้อยบ้านสวนสิลองโยนเบิ่งกันเด้อจ้ะ บักปิ้น ลงเนินไปนี่ก็ถึงแล้วค่ะ ปกติคัน รถกอล์ฟบ่ฮ้างก็รถกอล์ฟก็สิมาส่งฮอดหม่องเลยเนาะจ้ะ ก็สิได้ทุ่นเวลา ชมนี่ไปหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็สิ พามาเบิ่ง ถ้ำบัวถ้ำคนเนาะค่ะ250 เมตร แล้วนางน้อยบ้านสวนสิพา เอี่ยวมาเบิ่งทางนี้กันจ้ะ มาเบิ่งสถานที่คร่าวๆเนาะค่ะ ถ้ำวัวถ้ำคน ผาเสด็จก็600 เมตรเลยค่ะ แต่ว่าคือจังสิบ่ได้พา ไปชมหรอกเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเหลือน้อย มาค่ำโพด แต่นางน้อยบ้านสวนสิพาเพื่อนๆไป เบิ่งแต่หอนางอุสาเนาะจ้ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปด้วยค่ะ ไปต่อกันอีกคลิปนะคะพระธาตุสวยงามมาก พระธาตุพ่อแม่พี่น้อง บางคนบ่ได้มาเบิงกับนางน้อยจนจบคลิปเนาะค่ะ คันเสร็จยาวๆหลายกะ คนก็สิติดตามแบบ เบิงบ่ฮอดจบคลิปเนาะค่ะนางน้อยบ้านสวนก็สิได้ตัดคลิปพอ สมเหตุสมควรก่อน โอ้ทั้งยางทั้งเมื่อยค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นก็ เฮาสิได้เบิ่งคลิปแบบ เต็มที่เลยนะจ๊ะ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ก็ยังเสียงรถน้ำกลนมา โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปต่อกันอีกคลิปด้วยจ้า นี่ค่ะ หอนางอุสาก็อยู่ด้านหน้าเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ หอนางอุสาเฮาก็ย่างมาฮอดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ด้านหน้าเฮาค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันอีกคลิปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ